สวัสดีครับคุณจุนครับมาพบกับ Coffee Break นะในช่วงบ่ายจากหลักทรัพย์กรุงศรีนะครับผมก็ช่วงเช้านี้นะครับในส่วนของดัชนีหุ้นไทยนะครับยังสามารถที่จะ rebound ขึ้นได้ต่อจากเมื่อวานนี้นะเมื่อวานนี้ rebound ขึ้นมาแล้วนะวันนี้ยัง rebound ได้ต่อนะถามว่าวันนี้ทำไม ตัวดัชนีหุ้นไทยนะยังคง rebound ได้ต่อนะหนึ่งเลยนะในเป็นในเรื่องของตัว sentiment เชิงบวกนะจากตลาดหุ้นรอบบ้านนะฮะเมื่อวานนี้ดาวโจนส์รวมถึง NASDAQ เนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ค่อนข้างดีนะจากความคลายคลายความกังวลนะในส่วนของอ่าระบบธนาคารของฝั่งสหรัฐนะครับแล้วก็ในส่วนของเช้านี้เนี่ยในฝั่งของตลาดหุ้นเอเชียหลายๆตลาดเลยนะวันนี้นี่ปรับตัวขึ้นมากันหมดเลย นะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกประเด็นที่สองนะเป็นเรื่องของตัว earning นะครับคือในส่วนของกลุ่มธนาคารเนี่ยมีการประกาศงบออกมานะครับเช้านี้เนี่ย K-Bank ออกมาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีมากๆนะดีกว่าที่นัก ทางนักวิเคราะห์คาดการณ์กันไว้นะครับก็มีการเก็งกำไรในส่วนของ K-Bank ขึ้นมานะก่อนหน้านี้เนี่ย Tisco เค เค พี ก็มาถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะบ่ายนี้ เอส ซี บี กับฐานไทยประกาศออกมานะก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับเพราะนั้นเนี่ยมันเลยทำให้มีแรงซื้อนะในส่วนของกลุ่มธนาคารนะมาช่วยหนุนให้ดัชนีเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานั่นเองนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูสรุปภาพ ตลาดกันนิดนึงนะครับผม อ่ะเซ็นเด็กนะครับผมบวกมาสี่จุดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด นะปิดไป หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปด นะบวก บวกมาสี่นะ volume ความซื้อขาย หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านนะถือว่าดีขึ้นมานิดนึงนะเมื่อวานนี้เนี่ยในส่วนของภาค อ่าช่วงเช้าเนี่ยนะ volume ไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน นะอันนี้ถือว่าดีขึ้นมานิดนึงนะจากเมื่อวานนี้นะฮะ อ่ะทีนี้เรามาดูชุดหุ้นนะครับที่ปรับตัวขึ้นนะครับแน่นอนนะในส่วนของกลุ่มเทค ยังรันมาด้วยในส่วนของเดลต้านะวันนี้ขึ้นมาสองบาท นะครับก็ตามหุ้นกลุ่มเทคนะครับแล้วก็อีกกลุ่มนึงนะที่วันนี้ต้องบอกว่ามากันเกือบยกกลุ่มเลยนะก็คือกลุ่มแบงค์ นะครับอย่างที่ไล่เรียนไปครับว่า ประกาศงบออกมาเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีเลย นะเมื่อ K-Bank ออกมาเมื่อเช้านี้นะครับประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะทำได้ดีมากนะ เอส ซี บี ออกมาช่วงบ่ายนะครับ อ่า เค ที บี ยังไม่ออกนะครับฐานไทยออกแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวรายงานให้อีกทีนึงนะครับ บี บี แอล ยังไม่ออกนะครับ อ่ะ อ่ะ ทิสโก้นะครับจะเห็นได้ว่าวันนี้เนี่ยกลุ่มแบงก์เนี่ยนำเลยนะครับเรียกว่ามากันทุกตัวนะบวกมากบวกน้อยว่ากันไป นะครับอ่ะโอเคแล้วก็ตัวอื่นนะจะเป็นในส่วนของ CPALL นะครับ บี ดี เอส Advance อ่ะ เอ วี วันนี้ขึ้นมาดีนะฮะ ขึ้นมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นข่าวเฉพาะตัวเขานะครับในเรื่องของอ่าทางด้าน ผู้ถือหุ้นหลักก็แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ดูตรงนี้นิดนึงนะฮะจะได้เข้าใจกัน ทางด้านตัว เอ เอ วี เนี่ยนะฮะ เขาจะมีเมเจอร์ที่ถือหุ้นอยู่เนี่ยคือ อ่า Cap Capital X อ่าตัวนี้ เนี่ยนะฮะ แอร์เอเชีย เนี่ยนะปุ๊บตัวนี้นะ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตัวนี้นะ บริษัทเนี่ย นะครับเขาจะมีการปรับโครงสร้างการถือหุ้นในบริษัท อ่าในกลุ่มบริษัทของเขาแหละ นะครับทีนี้เนี่ยพอมันมีการปรับโครงสร้างอย่างเงี้ย นะครับมันเลยมีการคาดการณ์ นะครับว่าตัวนี้เนี่ย อาจจะต้องมีการทำ tender offer นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยราคาเรายังไม่รู้นะว่า tender offer เนี่ยที่ราคาเท่าไหร่ นะครับแต่ว่าด้วยเขาเรียกอะไร ตามข้อกำหนดนะครับของตลาดเราเนี่ยนะครับก็คือถ้าคุณมีการปรับโครงสร้างเนี่ยที่เป็นการถือหุ้นเยอะๆขนาดนี้ สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะ คุณจะต้องมีการประกาศ tender offer นั่นเองนะครับเพราะนั้นวันนี้ราคาของ เอ วี ที่ขึ้นมาค่อนข้างดี นะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้นะฮะก็คือเป็นการเก็ง นะในเรื่องของตัวราคา tender offer นะครับไม่ได้เป็นเรื่องของตัวผลประกอบการ นะฮะอย่างไรก็ตามที่เราบอกไว้นะว่าราคาเรายังไม่รู้นะครับว่าอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับเพราะนั้นนักลงทุนต้องใช้ความระมัดระวังนะฮะในการเก็งกำไรด้วย นะครับอ่ะโอเคอันนี้เป็นฝั่งบวกนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูเป็นฝั่งลบกันนะครับผมก็วันนี้ต้องบอกว่า ฝั่งลบก็ ถ้าจะบอกว่าตัวไหนลบเนี่ยมันคงจะไม่ได้มาเป็นทั้งกลุ่ม นะครับแต่ว่าเท่าที่สังเกตดูเนี่ยคือหุ้นที่เมื่อวานนี้เนี่ยบวกขึ้นมาอย่างเช่นกลุ่ม คอมเมิร์ซ นะหลายๆตัววันนี้มีแรงขายเข้ามานะอย่างเช่น global นะครับ โอ เอส พี เมื่อวานเด้งขึ้นมานะครับ อ่า Home Pro ซี อาร์ ซี ซี พี เอ็น พวกเนี้ยนะเมื่อวานนี้เนี่ยมีการดีดตัวขึ้นมานะครับเก็งในเรื่องของตัวโครงการคนละครึ่ง นะครับวันนี้มีแรงขายเข้ามานะส่วนตัวนี้นะก็จะเป็นตัว เอ โอ ที Gulf Energy นะครับอ่าคาราบาวเป็น เฉพาะตัวเขานะครับในเรื่องของผลประกอบผลประกอบการ นะที่อาจจะ drop มาเกินกว่าอ่าเขาเรียกอะไรอาจจะไม่ไปไม่ไม่ดีตามที่เคยคาดการณ์กันไว้ก่อนหน้านี้ อ่านะครับจากธุรกิจต่างประเทศเป็นหลักนะฮะ อ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสผ.อันนี้ตามราคาน้ำมันเนาะอ่ะ จี พี เอส ซี นี่นะครับ อ่ะโอเคทีนี้อยากเตือนนักลงทุนนิดนึงก็แล้วกันนะในกลุ่มหุ้นที่ อ่าลงมาต่ำกว่าสองร้อยวี นะครับ อ่ะก็จะมีกลุ่มพวกนี้นะตัวที่เราคุ้นหน้าคุ้นตาก็จะมีคาราบาวนี่นะฮะลงมาต่ำกว่าสองร้อยวีแล้วนะอันนี้ไม่เอ้ยโทษดีครับไม่สองร้อยวี อ่าสองร้อยวันนะหรือให้สองวีนะครับ วี จี ไอ อ่ะพวกนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับทางรุ่นมีอยู่เรามาระวังนะส่วนฝั่งที่เกิน อ่าหรือว่าง่ายๆคือเส้นสองร้อยวันแหละนะเบรกเส้นสองร้อยวันขึ้นมาเนี่ยนะให้สองวีนะจะมี K-Bank เอส ซี บี Tisco อ่ะพวกนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี อ่ะโอเค ทีนี้เราไปต่อกันนะตลาดหุ้นรอบบ้านนะฮะอย่างที่กินนี่เรียนไปครับว่ารอบบ้านวันนี้เนี่ยเขียวกันนะ เขียวกันค่อนข้างดีนะฮะ ญี่ปุ่นบวกไปเก้าสิบแปดนะครับเกาหลี บวกนะครับไต้หวันอ่าโดยเฉพาะฮ่องกงนะฮ่องกงกับจีนนี่บวกดีเลยนะประมาณ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ นะส่วนประเทศอื่นก็บวกตามกันขึ้นมานะครับอินโดอ่าเวียดนามเมื่อวานนี้ลงไปห้าวันนี้เด้งขึ้นมาแล้วนะฮะส่วนบ้านเราก็ บวกประมาณสี่ อ่ะทีนี้เราไปดูฟิวเจอร์กันนิดนึงนะฟิวเจอร์ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฟิวเจอร์อ่อนตัวลงนะฮะ อ่ะฟิวเจอร์ลบ ดาวโจนส์ลบอยู่ เจ็ดสิบนะส่วน NASDAQ Future ลบอยู่ยี่สิบสี่นะครับราคาน้ำมันทรงตัวนะฮะ ห้าสิบเจ็ดจุดศูนย์แปด ทองคำนะครับถ้าเป็นดอลลาร์เนี่ยลบมายี่สิบเจ็ดเหรียญนะฮะแต่เมื่อคืนเนี่ยพุ่งขึ้นมาเกือบร้อยเกือบเกือบร้อยสี่สิบเหรียญนะฮะเมื่อวานพุ่งมาแรงมาก นะครับแล้วก็ในส่วนของเงินบาทเนี่ยวันนี้บวกมาเก้าร้อยห้าสิบบาทนะฮะบวกขึ้นมาแรงมากๆ อ่ะทีนี้เราไปดูดอลลาร์กันนิดนึงนะ เก้าสิบแปดจุดแปดสอง นะฮะ เงินบาท สามสิบสองจุดหกห้า นะครับบอนด์ยิวลงมาต่ำกว่าสี่แล้วนะ สามจุดเก้าแปด อ่ะทีนี้เราไปดูกันต่อนะครับผมทางด้าน กลยุทธ์นะครับในช่วงบ่ายว่าเรามองกันยังไงนะครับผมกลยุทธ์ในช่วงบ่ายนะครับเรามองตัวเซ็นเด็กเนี่ย นะครับน่าจะสวิงนะอยู่ในกรอบเขียวนี่แหละนะอยู่ในแดนบวกนี่แหละ นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีหลายๆเรื่องเนาะที่เข้ามาที่ที่ช่วยสนับสนุนนะไม่ว่าจะเรื่องของตัวงบกลุ่มแบงค์ที่ออกมาค่อนข้างดี นะครับรวมถึงการ อนุมัตินะโครงการนโยบายภาครัฐนะเที่ยวเมืองรองอะไรพวกนี้นะครับมาแล้วมาแล้วนะเมื่อวานคนละครึ่งนะครับลงทะเบียนกันแล้วนะฮะพวกนี้นะยังช่วยยังเชื่อว่าน่าจะช่วยให้ตัวดัชนีเนี่ยสามารถที่จะประคองตัวยืนแดนบวกได้ นะอย่างไรก็ตามด้วยวอลุ่มการซื้อขายที่มันดูแล้วยังไม่ได้หนาแน่นมากนะครับเพราะนั้นการดีดตัวเนี่ยต้องบอกว่ามันคงไม่ได้ไปแบบ หวือหวาหรือว่าไม่ได้พุ่งขึ้นไปแรงๆนะครับน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวต่ออ่าแกว่งตัวแดนบวกต่อเนื่องจากช่วงเช้านะครับ โดยกรอบเนี่ยเราให้วันที่หนึ่งสองแปดห้านะถึง หนึ่งพันสามร้อย นะครับส่วนตัวหุ้นแนะนำในช่วงบ่ายนี้นะครับทางกลยุทธ์เนี่ย แนะนำเป็น Advance นะครับ Centel นะครับแล้วก็ CPALL นะครับอันนี้จากปัจจัยบวกคือโครงการคนละครึ่ง นะส่วน Advance นี่ปัจจัยเฉพาะตัวนะเรื่องของงบ คิว สาม นะฮะที่น่าจะออกมาเติบโตนั่นเอง นะครับส่วนชุดหุ้นนะครับนั้นคุณบอกเอ๊ะช่วงนี้เนี่ยงบออกมาหลายตัวออกมาดีฉันอยากจะเข้าไปเก็งกำไรบ้างนะอ่ะทางกลยุทธ์เราเลือกมาแล้วนะมี Advance บี ซี พี จี นะครับ บี เอช นะฮะ Pylon พี อาร์ ไนน์ นะครับ เอ็ม ที ซี แล้วก็ True มานักลงทุนก็ลองเลือกกันดู โอเค ทีนี้เรามาดูในฝั่งของตัวสัญญาณเทคนิคกันบ้างนะครับผม สัญญาณเทคนิคนะฮะตามของตัว เซ็ต Index เนี่ยต้องบอกว่ายังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนาะอ่าเมื่อวานนี้เราก็อธิบายให้แบบค่อนข้างชัดเจนไปแล้วนะว่าตอนนี้เนี่ยเรามองภาพของตัว เซ็ต Index เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของการแกว่งตัวนะฮะ ตั้งฐานนะอยู่ในกรอบประมาณนี้นะอันนี้เป็นกรอบใหญ่นิดนึง นะกรอบบนก็จะเป็นที่บริเวณ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ นะครับกรอบล่างก็ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ อันนี้จะกรอบใหญ่นิดนึงเรามองภาพเป็นการสวิงอย่างนี้อ่านะครับอันนี้เป็นกรอบใหญ่ ทีนี้ถามว่าระยะสั้นมันเป็นยังไงมันเสียทิศทางไหมก็ต้องบอกมันไม่ได้เสียหายอะไร แม้ว่าจะมีวันนี้จะเด้งขึ้นไปแล้วย่อลงบ้างนะแต่ก็ไม่ได้เสียอะไรนะเนื่องจากว่า ดัชนี นะยังคงยืน อ่าอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันได้ นะครับเราก็ยังยืนเหนือตัวแนว pullback นะที่เราเคยเน้นกันมาตลอดคือแนวเนี้ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ นะครับก็ยังยืนได้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ไม่มีอะไรเสียหายครับ อ่านะครับภาพรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีการย่อตัวลงนะครับไม่หลุด หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เรายังมองเป็นจังหวะในการเล่น rebound ได้ นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับหนึ่งเลย volume เนาะ volume น้อย สองคือ indicator เนี่ยมันมีการขัดแย้งกันเห็นไหมฮะ เอ็ม เอ ซี ดี ยังลง อาร์ เอส ไอ เด้งขึ้น นะครับเพราะนั้นช่วงนี้เน้นเก็งกำไรเน้นเก็งกำไรนะครับ กรอบแนวต้านด้านบนเนี่ยเรามองไปประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย อ่าขึ้นไปตรงโซนนี้นะแนะนำ take profit อ่ะส่วนกรอบแนวรับด้านล่างอันนี้แน่นอนเนาะ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ที่นี้บอกไปแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อนะในส่วนของทางด้านหุ้นแนะนำนะ ช่วงบ่ายอ่ะตัวแรกนะเพื่อเป็นตัวไทยคมนะครับอันนี้ต้องต้องเรียนว่าเราแนะนำตามเทคนิคเลยเนาะตัวไทยคม งบ คิว สาม คงไม่ได้โดดเด่นอะไรนะแต่ว่าตัวสัญญาณเทคนิคถือว่าน่าสนใจ นะครับให้ภาพของการลงมาทำ double bottom นะครับเราก็เด้งขึ้นมา อ่ะนี่นะครับ double bottom double bottom นะแล้วก็เด้งขึ้นมาปึ๊บ นะครับล่าสุดสามารถที่เบรก แนวเส้นสิบวันและห้าสิบวันมาได้นะครับ indicator ฟื้นตัวกันทั้ง เอ็ม เอ ซี ดี ทั้ง อาร์ เอส ไอ นะครับแต่ว่า volume น้อยไปนิดนึงอ่าอันนี้ volume น้อยหน่อย นะครับก็เน้นเป็นการเก็งกำไรรอบสั้นๆแล้วกันนะครับ อ่าแนวรับนะครับ เก้าจุดสี่ห้า แนวต้าน เก้าจุดแปด นะ cut loss ที่ เก้าจุดสาม ส่วนตัวที่สองนะเป็นตัว บี เอ อ่าตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเราแนะนำเป็นลักษณะของการเล่นตามก็แล้วกัน เล่นตาม เอ เอ วี เนาะที่ที่เด้งขึ้นมาได้ก็นั่นดีนะจริงๆกราฟเนี่ยถือว่าไม่ได้สวยมาก นะไม่ได้สวยมากนะแต่ว่าระยะสั้นๆเนี่ยมันมีภาพของการ rebound ขึ้นมานะเป็นลักษณะคล้ายๆกับฮารามิ นะครับแล้วก็เด้งๆขึ้นมาใกล้ๆเส้นสิบวันอ่ะก็ถือว่าพอได้อยู่ นะครับ indicator อาร์ เอส ไอ ก็มีการเด้งขึ้น นะครับเพราะนั้นตัว บี เอ เช่นกันนะครับก็คือเราแนะนำเป็นการ trading ระยะสั้นๆนะเน้นการเล่นตามตัว เอ เอ วี นั่นเองนะครับ แนวรับ สิบสามจุดสาม นะครับแนวต้าน สิบสี่ cut loss ที่ สิบสาม บาทนะครับผม เราไปดูในส่วนของข่าวอื่นๆนะครับครม.นะครับอ่าอันนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วเนาะเที่ยวเมืองหลักเมืองรองนะครับผม เมืองหลักนะครับนำรายจ่ายนะครับไปลดหย่อนภาษีได้ไม่เกิน สองแสน บาทนะส่วนเมืองรองเนี่ย สองหมื่นห้าพัน บาท นะอันนี้เป็นการลดหย่อนภาษี นะเริ่มใช้ ยี่สิบเก้า ตุลาถึง สิบห้า ธันวาคม ซึ่งประเมินว่าตัวมาตรการกระตุ้นเนี่ยนะจะช่วย จี ดี พี ปลายปีเนี่ยเพิ่มได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสี่สี่ นะถึง ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะส่วนคาราบาวนะทีนี้บอกไปแล้วนะฮะว่า ตัวรายได้นะที่กัมพูชาเนี่ยค่อนข้างที่จะ ลงนะนะครับ อันนี้ก็เลยอาจจะทำให้ตัวงบ คิว สาม เนี่ยต่ำกว่าที่เคยคาดการณ์กันไว้นะครับ อ่ะโอเคครับอ่ะทีนี้ไปดูกันในส่วนของ งบนิดหนึ่งนะครับช่วงบ่ายมีประกาศออกมาสองตัวนะครับสำหรับกลุ่มแบงค์เนาะ อ่ะมีฐานไทยนะอันนี้ฐานไทยก่อน ฐานไทยอ่ะอันนี้ฐานไทยนะฮะ งบ คิว สาม นะครับผมออกมาที่ ห้าพัน ห้าพันสาม อ่ะประมาณ ห้าพันสามร้อย นะครับก็ดีขึ้นมา year on year นะครับอันนี้ฐานไทยเนาะ อ่ะตัวนี้ตัวนี้นะเป็น เอส ซี บี อันนี้ออกมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ อ่า หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับก็ดีขึ้นมาจากประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะเมื่อปีที่แล้ว ไตรมาสสามปีที่แล้ว นะครับอ่ะเดี๋ยวแถมให้เลยเป็นตัว K-Bank แล้วกันนะเพราะว่า K-Bank ประกาศ เมื่อเช้านี้เผื่อนั้นคุณบางท่านยัง ไม่เห็นตัวเลขเนาะอ่ะอันนี้นะฮะ อ๋อ K-Bank ครับออกมา หนึ่งหมื่นสามพัน อ๋อโทษทีทีนี้ผมรายงานผิดนะเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน โทษทีนะ ออกมา หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับออกมา หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับก็ดีขึ้นจาก หนึ่งสองสามร้อย อ่ะนะครับก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยติดตามนะครับในส่วนของตัวแบงค์ที่เหลือนะฮะ วันนี้เท่าที่มีสเก็ตดูเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกรุงไทยนะฮะ เค ที บี นะครับแล้วก็ บี บี แอล นะน่าจะออกมาเร็วๆนี้นะครับน่าจะวันนี้หรือวันพรุ่งนี้นะสำหรับตัว บี บี แอล นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคำถามกันนะครับผม มาดูตัวแรกนะแนวรับ อี เอ นะครับ อี เอ ตอนนี้ต้องแนะนำว่าเป็น wait and see ดีกว่า นะครับเพราะว่าราคาหุ้นเนี่ย ยังไม่สามารถที่จะกลับไปยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันได้นะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยลงเป็นแท่งแดงยาวด้วยอันนี้ไม่ดี อันนี้ไม่ดี นะครับนักลงทุนอาจจะไปรอแถวบริเวณเส้นห้าสิบวันนะฮะประมาณสามบาทสิบ นะครับ อ่ะแต่ว่าต้องบอกว่าทรงกราฟไม่สวยนะไม่ได้บอกว่าทรงกราฟดีนะฮะ อ่ะ ให้รอรอดูแถวนั้นก็แล้วกันนะครับ เอส เอช อาร์ นะครับ เอส เอช อาร์ เนี่ยต้องต้องเรียนอย่างนี้นะว่าราคาหุ้นเนี่ยมันควรจะต้องยืนเส้นสิบวันให้ได้ก่อน อ่ะนี่นะฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ช่วงนี้เนาะที่ไหลลงมาเขายืนเส้นสิบวันไม่ได้เลยเห็นไหมเอ่ย เนี่ยตัวเส้นสีเหลืองยืนไม่ได้เลยเห็นไหมฮะ เออเพราะนั้นทางเนี้ยผมคิดว่าอีกนิดนึงเอารอชัดเจนดีกว่า นะครับก็คือให้ยืนประมาณ หนึ่งจุด ห้าสอง ห้าสาม อ่าประมาณนี้นะฮะยืนได้ค่อยเก็งกำไรตามไป นะครับเพราะนั้นแนวรับคือตอนนี้ยังไม่รับนะฮะยังไม่รับรอยืนให้ได้นะ หนึ่งจุดห้าสอง ห้าสาม แถวเนี้ยยืนได้ค่อย follow ไป นะครับแต่ก็ไปดูแนวขายประมาณโซนใกล้ๆ หนึ่งจุดหก นะครับ ส่วน overview สำหรับตัว เอส เอช อาร์ เนี่ยเท่าที่ทางนักวิเคราะห์เราเนี่ยมีการประเมินตัวงบออกมาถือว่าทำได้ดีนะ นะครับถ้าออกมาตามนี้ก็ถือว่าดีนะครับเพราะว่า อ่ะนี่นะครับเรา มอง คิว สาม ออกมากำไรดีนะครับน่าจะออกมาดี เดี๋ยวขอดูนิดนึงนะครับ อ่ะนี่นะ คิว สาม นะครับคาดว่าจะเติบโตทั้ง คิว วัน คิว แล้วก็ Year on Year นะครับ อ่ะโอเคอันนี้สำหรับตัว เอส เอช อาร์ นะครับ เราไปต่อกันนะ ที พี Extra นะครับ ที พี Extra ตอนนี้เป็นภาพการพักตัวนะฮะ หลุดเส้นห้าสิบโดยคือมันกำลังจะหลุดทุกเส้นนะนั่นคุณลองสังเกตดูสิเห็นไหมฮะ เออตอนแรกอะมันสวยเนาะขึ้นไปทดสอบเส้นสองร้อยเห็นไหมฮะแล้วก็ค่อยๆไหลอ่าหลุดเส้นสิบ ห้าสิบวันอ่าลงมาเหมือนจะเด้งจะเด้งตอนนี้เหมือนจะหลุดแล้วเห็นไหมฮะเหมือนจะหลุดแล้วอันนี้ไม่ดีนะฮะ ถ้ามีอยู่ไม่แนะนำนะ ไม่แนะนำนะไม่แนะนำก็โทษดีครับถ้ายังไม่มี ถ้ายังไม่มีไม่แนะนำซื้อนะฮะ แนะนำให้เว้นสี นะส่วนที่ถามมาบอกว่าจะลุ้นเด้งขึ้นไปยี่สิบสอง ห้า ยี่สิบสามบาทโอ้โหโซนนี้เลยนะ โซนนี้เลยนะที่ถามมาว่าจะเด้งขึ้นไปได้ไหมผมว่ายาก นะทรงกราฟแบบนี้ยากพอสมควร นะครับเพราะมันไหลตลอดเห็นไหมฮะมันไหลตลอด อันนี้ยากนะฮะ เออเอาเป็นว่าตอนนี้ถามว่าลุ้นได้ไหมผมว่าอาจจะ ลำบากนิดนึง นะครับอาจจะลำบากนิดนึงนะแต่ถ้ากลับกันนะฮะสมมติว่ามีการหลุดโลตรงเนี้ยนะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม นะฮะโลเดิมหรือว่าอาจจะไปดูแนวแกปประมาณยี่สิบเอ็ดบาทก็ได้แนวแกปตัวเนี้ย คุณควรจะต้องลดความเสี่ยงด้วยซ้ำนะครับอย่าไปมองขาขึ้นอย่างเดียวนะเราอย่าไป bias นะตามเทคนิคเนี่ย นะครับเวลาเราดูเทคนิคอย่าไป bias นะครับเขาว่ายังไงเราว่าไปอย่างนั้นนะมันหลุดก็คือเราต้องต้องลดความเสี่ยง นะครับอ่ะถ้ามันมาเราก็เล่นเก็งกำไรอะไรไป นะครับอ่าเพราะฉะนั้นตรงนี้อย่า bias นะฮะหลุดก็ต้องยอม อ่าลดความเสี่ยงไปนะครับ พี เอส จริงๆเป็นหุ้นที่ที่ทางเราเนี่ยแนะนำมาสองวันติดกันเลยนะ เนี่ยไอตัวอ่าตัว โรงพยาบาลธนบุรีนะฮะเราผมเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนแนะนำเองเนี่ย <laughs> ผมเลยจำได้นะฮะ ก็คือเนี่ยผมแนะนำตั้งแต่ช่วงวันอ่าวันเนี้ยเนาะเนี่ยวันที่มันขึ้นมาแท่งแรก นะครับเมื่อวานนี้เนี่ยเพิ่งแนะนำนะจริงๆแนะนำมามาบ่ายตั้งแต่วันนี้ละตั้งแต่วันศุกร์ละนะเมื่อวานนี้ก็มาแนะนำอีกรอบหนึ่งส่วนวันนี้ขึ้นมาแรงๆแบบนี้ถามว่าเก็งกำไรได้ไหมมันก็เก็งกำไรได้แหละ นะครับตามกราฟมันเก็งกำไรได้เนาะแต่ว่าถามว่าไม้แรกไหมคงไม่ใช่ละ นะครับคุณเรามาซื้อตามน้ำนะครับก็ ดูแนวต้านไฮเดิมเนาะ เก้าจุดสี่ นะครับแล้วก็ถ้ามีการหลุดประมาณ แปดจุดเจ็ด อ่าโซนนี้เนาะ อ่าก็นักลงทุนต้องลดความเสี่ยงด้วยนะครับ เรามาเรียกว่าซื้อไม้ตามเขาเยอะพอสมควรนะครับก็ต้องระมัดระวัง พวกไก่พวกนี้ไก่ หมูไก่พวกนี้ ไม่แนะนำดีกว่า นะครับเพราะว่า ตัวราคาหมูตัวราคาไก่ในช่วง คิว สาม เนี่ยมัน drop ลงแรงพอสมควร นะครับเพราะนั้นงบน่าจะออกมาไม่ดี นะครับงบน่าจะออกมาไม่ไม่ไม่ดีนะไม่ว่าจะเป็น ซี พี เอฟ ที เอฟ จี หรือว่าตัวเบทาโก นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมีการหลุด เขาเรียกแนวรับสำคัญของเขาด้วยเนี่ย โซนแนวรับสำคัญของเขาเนี่ย เนี่ย หลุดลงมาด้วยอันนี้ยิ่งไม่ควรรับเลย นะครับเพราะนั้นถ้าถามว่ารับไหมไม่รับนะฮะโมเมนตัมงบก็ไม่ไม่น่าดีด้วยนะครับหลีกเลี่ยงดีกว่าหลีกเลี่ยงนะครับสผเหรอครับสผช่วงนี้ผมว่ายังยังไม่ค่อยน่าจะกลับเข้าไปซื้อนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยยังเป็น แนวโน้มลงอยู่นะฮะเนี่ย เพราะว่าสผส่วนใหญ่มันจะวิ่งตามราคาน้ำมันนะเนี่ย เห็นไหมครับมันยังลงอยู่อันนี้ราคาน้ำมันเนาะ เพราะนั้นก็ยังไม่แนะนำดีกว่าสผแนะนำหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับอ่าแนะนำเวเลนซีไปก่อน ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี จริงๆเมื่อวานนี้ถือว่าดูดีนะแต่ว่าเนี่ยพอมันพลิกลงมาเนี่ย นะครับพลิกหลุดลงมาเนี่ยมันก็คงจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นสองตัวที่ถามมาเนาะทั้งสผทั้ง ซี อาร์ ซี ผมแนะนำเป็น Wait and See ทั้งคู่นะครับถ้ายังไม่มีไม่ต้องรีบนะครับ อ่ะ ซี เค พี ก็คำตอบจะคล้ายๆกับหลายๆตัวที่วันนี้แนะนำไปเนาะ แนะนำเป็น Wait and See นะครับอ่าราคาหุ้นยังยืนเส้นค่าเฉลี่ยไม่ได้เลย อ่าเหมือนกันนะครับ เอส เอ็น เอ็น พี เหมือนกันเลยนะคำตอบคล้ายๆกันเลยเนาะ ไหลลงมาแบบนี้เนาะก็ถ้าเป็นไปได้ควรลดความเสี่ยงกันละกันนะครับ อ่ะโอเคนะครับในส่วนของ Coffee Break นะในช่วงบ่ายวันนี้ก็ประมาณนี้นะวันนี้จริงต้องบอกหลายคำถามที่เข้ามาเนี่ยนะ ส่วนใหญ่จะถามเป็นหุ้นขาลงกันมาหมดเลย นะครับก็ต้องเตือนกันอยู่นะครับว่า ภาวะตลาดมันมันเป็นภาพของการแกว่งตัวเนาะเออถ้านักลงทุนเนี่ยเลือก หุ้นที่เป็นลักษณะแนวโน้มกราฟขาลงเข้าไปเพิ่มในพอร์ตนะหรือว่าเราติดอยู่ฉันอยากจะถัวเฉลี่ยแล้วเห็นมันนู่นนี่นั่นราคาลงมาลึกอะไรเงี้ยนะต้องต้องเรียนอย่างเงี้ยว่า เออแนวโน้มพวกเนี้ยนะมันยังเป็นแนวโน้มที่ยังไม่ได้ confirm เรื่องของการกลับตัวถูกไหมฮะเออเพราะนั้นการที่คุณจะไปเพิ่มพอร์ตด้วยหุ้นแบบเนี้ย ผมว่ามันยังเป็น ยังยังยังมีความไม่แน่นอนสูง นะครับหรือว่าอยากจะซื้อเก็งกำไรในหุ้นที่เป็นขาลงพวกเนี้ยเราก็ควรที่จะต้องเห็นเรื่องของการกลับตัวให้มันชัดเจนก่อน นะครับดีกว่าแบบเรามามองแนวนู้นแนวนี้แล้วเราก็วัดดวงนะว่ามันจะเด้งตรงนี้เด้งตรงนี้ผมว่ามันมันมัน มันดูแล้วมันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับแล้วก็เท่าที่ผมดูหุ้นมาหลายๆปีเนี่ยส่วนใหญ่เวลาทำโลแล้วเนี่ยนะครับมันถ้าไม่มีปัจจัยใหม่ๆที่เป็นบวกเข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่มันก็จะไหลๆลงไปเรื่อยๆหรือว่าอาจจะเอื่อยๆลงอะไรเงี้ยนะครับมันก็จะไม่เหมาะกับการเข้ามาเก็งกำไรหรือการ ซื้อถัวเฉลี่ยนะครับอันนี้ก็ต้องเตือนให้นักลงทุนระมัดระวังนะครับเพราะว่าเห็นวันนี้หลายหลายท่านเลยเนาะถามเป็นหุ้นขาลงกันเข้ามานะครับอ่ะโอเควันนี้ประมาณนี้ครับแล้วก็กลับมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ